สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นการล้างเห็ดขมนะจ้า ล้างเห็ดขมนะจ๊ะ ล้างเห็ดขมอยู่ค่ะนะจ๊ะ เอาไว้ต้มจ้า อันนี้จะเอาไว้ต้มนะจ๊ะ ล้างเห็ดขมจ้า จะแช่ใส่เกลือก่อนนะจ๊ะจักหน่อย พอให้เพิ่นแบบว่า ขี้ดินขี้อันใบมงใบไม้เพิ่นออกจ้ะ เพราะว่าแบบเนาะ ใบมงใบไม้เพิ่นหลายเนาะ เป็นการล้างเห็ดขม อาจสิมีดอกใหญ่ดอกน้อยแน่หั้นนะจ้ะ เพราะว่าแบบกำลังพอดีกินเลยค่ะเนาะ เป็นการล้าง ล้างน้ำแรกเนาะจ้า ล้างน้ำแรกเนาะ ดอกเพิ่นก็สิงามแน่หั้นนะ เอาทันเพิ่นมื้อนี้หั้นนะ ก็เลยงามงามจ้ะดอก ดอกกำลังพอดีกินเลยจ้า ดอก อืม เป็นตาอ่อนซอนคักขนาดเลยจ้าเห็ดขม สมัยตะกี้น่ะ เขาเจ้าบ่ได้กินเลยจ้าเห็ดขม แต่อยู่คุมื้อนี้น่ะ เป็นราคาเด้อจ้าเห็ดขม อันนี้จะเป็นการ เป็นการแบบว่าสาวน้ำเกลือก่อนเนาะ สาวน้ำเกลือแล้วล่ะ ก็เลยเอามาล้าง ล้างน้ำ เป็นการล้างน้ำเกลือเด้อจ้า ล้างทำความสะอาดเพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าน้ำก็มีจัง อันนี้นำจ้ะ ใส่เกลือเนี่ย ใส่เกลือไปแล้วเนาะ แล้วก็ล้าง เบิ่งน้ำเพิ่นก็จะโอ้ น้ำ น้ำเพิ่นดำคักขนาดเลยจ้ะ ให้เบิ่งวิธีการแบบว่าล้างเห็ดเด้อจ้า อันนี้เบิ่งวิธีการล้างเห็ด บ่ได้เอาไปลวก คือเขาเจ้าเด้อจ้ะ มันมีหลายสูตรเนาะ แต่เขาเจ้าว่าให้เอาไปลวกเนาะ แต่อันนี้เป็นการล้างแบบว่าเศษขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ใบมงใบไม้จ้ะ เพราะว่าเคยเฮ็ดตั้งแต่สมัยอันเก่าพู้นล่ะจ้ะ อันนี้จ้าเบิ่งดอกน้อยๆนี่ก็เอาจ้ะ อาจจะล้างสักสองน้ำเนาะ ล้างพวกเศษขี้ดิน เศษใบมงใบไม้จ้ะ เพราะว่าบุป่าฝ่าดงไปเอามาเนาะ เอาความยากที่ได้จะเฮ็ดขมนี่ เออ เบิ่งขี้ดิน เบิ่งขี้ดินเพิ่นน่ะหลายคักขนาดจ้ะ เดี๋ยวจะเอาล้างอีกน้ำนึง เบิ่งขี้ เบิ่งน้ำเพิ่นจ้ะ ให้เบิ่งขี้ดิน ขี้ดินในกะละมังนี่เลยจ้ะ ล้างเห็ดเนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะล้างน้ำอีกก่อนจ้ะ น้ำอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไว้หดผักอีกสักรอบนึงเนาะ เป็นการล้าง ล้างเห็ดที่เอามาจากแบบว่าป่าเนาะ โอ้ยเห็ดเนี่ยมึงเนี่ยพระเจ้า คักอีหลีจ้ะเห็ดอืม มันนึกบ่ฝันว่าไปสิได้หั้นนะพี่น้องไปผัดได้บัดนี้โอ้ยคักขนาดเลย ให้เบิ่งการล้างเห็ดนะจ้า ล้างเศษขี้ฝุ่นเศษขี้มัน แบบว่าขี้ดินออกซะก่อน เนาะแล้วยังค่อยเอาไปต้ม ต้มก็ตั้งตั้งเตาตั้งเตาไว้ทาแล้วล่ะต้มก็ได้ ตั้งเตาไว้ตั้งกระทะไว้ทาแล้วล่ะเห็ดขมจ้าให้เบิ่งการต้มการล้างเห็ดขมจ้ะ มันได้หลายอะนะจ้ะว่างหลายโลพู้นล่ะจ้ะถ้าซื้อกับเจ้านี่แพงเด้อจ้ะแถวนี้น่ะ ถ้าซื้อกับเจ้านี่แพงจ้ะ เนาะแพง เพราะว่ามันเป็นราคาเนาะก็ไปหามาละจ้ะ เทลงเลยจ้ะเทลงไปเลยเทลงไปเลยแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวก็สิเอาไปค้างใส่อัน หม้ออีกรอบนึงจ้ะ โอ้โห ได้บ่คักได้วันนี้ ให้เบิ่งการล้างเห็ดจ้า ล้างพวกเศษใบมงใบไม้เศษ ขี้ฝุ่นออกให้หมดจ้ะเพราะว่าแบบ อันนี้เนาะ เดี๋ยวล้างอันนี้อีกก่อนจ้ะ เศษขี้ฝุ่นเศษอันนี้มันออกอีกรอบ แล้วก็สิเอาไปใส่หม้อจ้ะ โอ้ยขาวว่าสวยอยู่จ้ะพี่น้อง คือพอแต่ว่าไปอะนะจ้ะก็เลยได้พอดีมา อัด อัดใส่ซองซองแข็งไว้ เก็บเศษใบมงใบไม้เพิ่นออก อันนี้เลยจ้าอันนี้จะเป็นเห็ดขมจ้า เห็ดขมเลยจ้านี่ อันนี้เป็นการล้างเห็ดขมเลยจ้าล้างเห็ดขมเลยจ้า จะเอาไปต้มจ้า ต้มน้ำไว้ทานแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็เดือดแล้วเนาะ จะล้างสักสองน้ำก็พอแล้วจ้ะ ดอกอันนี้ก็เก็บเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าเนาะ ราคาเพิ่นเป็นราคา ราคาเพิ่นแพงเด้อจ้ะ ดอกอันนี้ โอ้จ้ะ เบิ่งการล้างเห็ดขมจ้า จะล้างเศษขี้ฝุ่นเศษใบมงใบไม้จะออก เดี๋ยวมื้ออื่นอาจสิ ถ้าบ่แน่ก็สิได้ไปหาอีกจ้ะ ตื่นเต้นแฮงคัก บ่มื้อนี้ไปแล้วได้หลายเนาะ น้ำอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้รดน้ำต้นไม้อีกรอบนึงเนาะ ให้เบิ่งกัน อันนี้จะล้าง ล้างเสร็จแล้วจ้า ล้างขี้ดินออกเนาะ นี่จะเห็ดขมจ้า ให้เบิ่งการล้างเห็ดขมเนาะ อันนี้จ้าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มเนาะ ไปเบิ่งวิธีต้มกันเลยจ้า